นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเขตเลือกตั้ง มีอยู่ ยี่สิบหก เขตเลือกตั้ง แล้วก็มีเขตเลือกตั้งซึ่งไม่มีการเปิดลงคะแนนเลยนะครับ สามสิบเก้า เขตเลือกตั้ง ถ้าดูเป็นจำนวนหน่วย ลงคะแนนทั้งหมดนะครับ เก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หน่วย สามารถเปิดได้ไม่มีปัญหาใด แปดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า หน่วย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองแปด นะครับ หน่วยเลือกตั้งที่เปิดได้ไม่มีปัญหาใด แปดสิบเก้าจุดสองแปด แล้วก็ไม่ปรากฏเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆนะครับ ที่เคยมีผู้กังวลว่าถ้ามีการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์แล้ว อาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงนะครับ สูญเสียอะไรไม่ปรากฏเหตุการณ์นั้น ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ จะขอรบกวนให้ท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์นะครับ ได้รายงานให้ทราบถึงรายละเอียดของการ เปิดหน่วยเลือกตั้งนะครับ เปิดเขตนะครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครครับ
ครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นนะครับมีทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบสามเขตเลือกตั้ง นะครับ ในสามสิบสามเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปิด แล้วก็มีการลงคะแนนได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบเขตเลือกตั้ง นะครับแล้วก็เปิดได้บางส่วน สิบสาม เขตเลือกตั้ง ถ้าคิดเป็นจำนวนของหน่วยในกรุงเทพมหานครนะครับทั้งสิ้นเนี่ย หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย สามารถที่จะเปิดลงคะแนนตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเนี่ยนะครับ ได้ทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วย นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการเลือกตั้งใน กรุงเทพมหานครเองนั้นก็ สามารถที่จะได้ดำเนินการนะครับ ตามจำนวนนะครับเท่าที่ได้กราบเรียนไปแล้วก็สามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการเปิดหีบเพื่อนับคะแนนนะครับเพื่อนับผลการเลือกตั้งอยู่ครับ
ท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์ครับเชิญครับ
อ๋อครับผมผมขอแถมอีกนิดหนึ่งนะครับ จากผลการเลือกตั้งแต่เช้าจน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของปิดหีบเลือกตั้งนั้น นะครับ การมาเปิดได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นบ่งบอกว่า ทางกกต.นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงนั้นมีความมุ่งมั่น และได้รับสนับสนุนจากส่วนราชการ ภาคเอกชนต่างๆที่เกี่ยวข้องมากอยู่นะครับในส่วนรัฐบาลนั้น นะครับ รัฐบาลก็ได้มุ่งมั่นในการสนับสนุน นะครับทำให้ผลเลือกตั้งออกมานะครับผมคิดว่าเป็นที่น่าพึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับมาเลือกตั้งกันมากและแม้กระทั่งบางหน่วยในภาคใต้หรือภาคอื่นๆนะครับไม่มีการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนก็ยังมาร้องขอ นะครับแล้วก็แสดงความไม่พอใจนะครับที่เขาถูกตัดสิทธิ์ไป เหล่านี้เป็นต้น นะครับก็ถือว่า ถึงวันนี้ได้มีการเลือกตั้งแล้วนะครับส่วนผลของการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรนะก็ คงติดตามการนับคะแนนต่อไป นะครับถ้าการเลือกตั้ง ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งรวมเบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คงจะบ่งบอกตัวเลขหลายอย่างนะครับของการบริหารจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยครับ
ในเขตเลือกตั้งและหน่วยเลือกตั้งนะครับซึ่งไม่ได้เปิดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาลงคะแนน ก็จะมีหลายเขตเลยนะครับรวมทั้งในกรุงเทพมหานครด้วย ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากเลยนะครับได้ไปที่ หน่วยเลือกตั้งแล้วไม่สามารถลงคะแนนได้เพราะมีการปิดหน่วยเลือกตั้งไปก่อน เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง ซึ่งท่านมีหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง จะดำเนินการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา เจ็ดสิบแปด โดยการเปิดนะครับให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งยังไม่ได้ลงคะแนน มาลงคะแนนใหม่ภายในเจ็ดวันนะครับเพราะตามมาตรา เจ็ดสิบแปด เมื่อเหตุที่ทำให้ไม่สามารถเปิดหน่วยเลือกตั้งได้หมดไปเนี่ย คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องจัดการให้มีการลงคะแนนใหม่ภายในเจ็ดวันนะครับเพราะตอนนี้เราก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเขาอยากจะใช้สิทธิ์ของเขาเนี่ย แล้วเขายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในขณะที่คนอื่นๆได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วคนเหล่านี้กำลังรอใช้สิทธิ์อยู่ครับ
ครับก็คงเป็นการแถลงข่าวนะครับทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ